เอาละครับ ทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับเกม ROV นั่นเองนะครับผมและผมได้เลือกตำแหน่ง off lane นั่นเองนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel เช่นเคยนะครับผมเออผมอยากจะเล่นนะเกมที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับลงในช่องนะในช่องในเกมเศรษฐีเรานี่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแล้วก็ ROV เนี่ยผมเนี่ยต้องบอกว่าเล่นก็มาเนิ่นนานแล้วนะครับผมก็เอามาทำลงช่องกันบ้างนะเออเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอาจจะมีเล่นฮาบ้างนะครับผมเล่นเอ่อล่างทองบ้างนะสลับกันไปนั่นเองนะครับผมและก็ตำแหน่งที่ผมเลือกเล่นเนี่ยในตานี้ผมเลือกเล่นเป็น offlane นะผมอยากจะเล่นน้องชาลอตตี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าชาลอตนั่นเองเนาะเพราะว่าเห็นใน Pro League ที่แบบเขาลำกันแบบอือหือไม่อยากจะพูดลำกันสุดจัดนั่นเองนะครับผมก็อยากจะได้นาฏศิลป์เกรดสี่เหมือนกันนะเออเอามาโชว์กันหน่อยดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เล่นเกมกันดีกว่านะครับผม let's go ครับ
โอ้โหแม่สาวชาลอตตี้ ได้เวลาเล่นน้องแล้วนะบอกเลยว่านี่เป็น ไอ ดี รองของผมนั่นเอง
มันเป็น ไอ ดี หลักแหละแต่ไม่ได้เล่นนะไปเล่น ไอ ดี รองซะส่วนใหญ่นะครับผม
แล้วก็เริ่มเกมกันทันทีนี่ฮันนี่วายเลือกเป็นชาลอตตี้บอกเลยว่า rank Commander กับโล่เพิ่งเริ่มเล่นนี่เป็นยังไงล่ะเล่นยังได้ไปถึงห้าเกมทีนะสำหรับชาลอตตี้
นะครับผมโอเคไปกันต่อ let's go ครับ
ตอนนี้เราเดินดุ่มๆมาในพุ่มเจอโอเมนนะครับเราเคลียร์ creep ไปก่อนทันทีต้นเกมไม่สู้นะ
เออเดี๋ยว late game เจอกันเน้นเคลียร์ creep ก่อนนี่ตีไปอุ้ยโดนกระตุกจิตกระชากใจนี่ skill สองไปไม่ใช่ skill สอง skill หนึ่งอุ้ยโดนโอเมนตีชิบหายแล้วชิบหายแล้วทุกคนเราพุ่งเอาเลือดจังหวะนี้สับเข้าไปอุ้ยดีนะ flick โอ้โห flick มา flick กลับไม่โดนแล้วก็โดนปาไปสี่แล้วไงล่ะจ้ามาวัดเชิงกับพี่ไอ้น้องพี่บินดูดเลือด
First blood แรกเป็นของชาลอตตี้ชนะเลนโอเมนหนึ่งต่อศูนย์วันนี้เราเห็นซานิสกำลังที่จะไป blue ก็ได้เวลาทำการเตรียมตัวแย่งเพื่อมีโอกาส
ที่จะได้ blue มันมานะครับแต่ตอนนี้ผมลองซุ่มยังไงปาไปครับจังหวะนี้เดินโอ้โหพลาดครับผมเรามี skill ดีแล้วฟันชงเชงได้มาครึ่งหลอดเขาก็ได้เรามาครึ่งหลอดเช่นกันครับบอกเลยฮะว่าหนีก่อนจังหวะนี้เกือบไปแล้วขึ้นเลนก่อนครับขึ้นเลนกลับเลน
แต่วันนี้ผมเดินดุ่มๆไปเลนบนเห็นโอเมนอยู่ในพุ่มซุ่มรอดัก เจ้าหญิงอย่างชาลอต
แหมจะจับสาวเหรอจ๊ะจะดักสาวเหรอจ๊ะผู้สาวขอเปิดก่อนลำเจ็ดดอกไปครับผมลำเจ็ดดาวประกายพึกอะไรไม่รู้และโอเมนจับมาช็อตนี้ตายซะโอ้โหมึงรอดได้ไงโอ้โห รอดตัวไปแล้วเฮ้ยซานิดมาเอ้า ulti ใส่ creep โอ้โหรอดตัวไปชาลอตตี้เกือบดับแต่หลับเอ้ยเกือบหลับเออเกือบหลับเออถูกแล้วนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้แฮ่
ทันใดนั่นเองชาลอตเห็นซานิดได้ตี dark อยู่ตีหนอนมันก็เกยแล้วชาลอตพุ่งเพื่อเก็บ stack แต่ซานิดยังใจเย็นเหมือนสวดมนต์มา
แล้วเข้าไปครับช็อตนี้และชาลอตตึงหนึ่งกับซานิดซานิดครึ่งหลอดครับชาลอตก็ครึ่งหลอดเช่นกันครับ ulti โอ้โหมันแรงจริงๆและเรียบร้อย
ความห้าวเป็นเหตุสังเกตไม่ยากและเมื่อชาลอตประสูติเขาได้เห็นโอเมนเนียนตีป้อมพร้อมกับดัน creep ทันใดนั้นชาลอตพุ่งเข้าไปใส่อย่างไม่ทันเกรงกลัวและโอเมนได้จับขึงและดึงตัวชาลอตไว้ชาลอตก็ไม่ยอมฟันไปแล้วไงแล้วไงบอกแล้วอย่าให้ late game เจอกันตอนนี้กดแขกไปโอ้โหดึงกระตุกไปสิดึงไปโดนแบบนี้บอกเลยว่าลาก่อนซะโอเมน ตายไปซะ เมื่อ creep เลนกลางเข้ากระแทกนักมวยเสยหน้าไปหนึ่งหมัดและชาลอตได้เห็นโอเมนที่กำลังก้าวร้าวฆ่าเทลแต่นั่นเลยครับความหิวเป็นเหตุสังเกตไม่ยากต่อมาด้วยนักมวยที่เพิ่งต่อยเราไปเมื่อกี้และความเป็นชาลอตโอ้โหไม่ต้องถึงมือชาลอตพี่เคนบอกเดี๋ยวเอาให้น้องสาว ตัดภาพมาที่เลนบนชาลอตเห็นโล่งแบบนี้ก็เสร็จสิครับป้อมขอญาตตีจอแจหน่อยแต่โอเมนเดินเข้ามาแน่นอนต้องหนีก่อนไม่งั้นโดนจับขึงและดึงในป้อมแน่นอนครับชาลอตได้ปา skill หนึ่งเพื่อเต็บ stack ไม่ใช่เต็บเก็บ stack และ ulti ไปตามด้วย passive และโดนล็อกแน่นอนโอเมนอย่าหนีเฮ้ยอย่าหนีกลับมาก่อนเฮ้ยเขากลับมาตามคำเรียกร้องของเราภายทันใดนั้นเรา ulti แล้วก็อืมรอดตัวไปนะ passive ulti ยังไม่ตายเฮ้ยแต่ได้ป้อมเป็นของแถมถือว่าเป็นรางวัลที่คุ้มค่ามาก และเมื่อดัน creep เลนบนอีก wave ทีมงานก็มาพร้อมกับศัตรูไอ้คาวบอยไอ้คาวบอยมันอย่ารอดเลยโอ้โหหนีก่อนไอ้นักมวยมันมาเด็กต้าใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวตายกันหมดเอ้ยทันใดนั้นโอเมนเกิดความหิวกระหาย creep จึงลาก creep เข้าป้อมและก็จับว่าวไปหนึ่งทีและเรียบร้อยฮะลองไปนอนจูบกับพื้นดิน แต่ว่าเหมือนไฟยังไม่จบช้างเข้ามาเพราะความหิวเจ้าเทลและช้างก็ตายไปโดนชาลอตเสียบงวงเป็นช้างย่างไปต้องเรียกว่าอะไรช้างเสียบไม้ช้างปักกิ่งแต่วันนี้ผมกำลังจะไปตีบนแต่เจอเจ้าซานิดมาขัดขวางมาดิซานิดมาสิมาดิไม่ได้มาหนึ่งหนึ่งแต่มาสองหนึ่งต่างหากมันคือกับดักที่เธอวางไว้ไงล่ะซานิดไม่ได้แอมผู้หญิงคนนี้หรอก
และผมไปดัน creep ล่างมาแป๊บเดียวไงเออมันเก็บวนเวียนกันอีกแล้วทีมนี่ดีมากสกอร์ยี่สิบสองต่อสิบเอ็ดแล้วโอ้เรียบร้อยกาลีเก็บ ace ซานิดเดียวนะโซโล่กาลีโซโล่ฮัลโหลกาลีโซโล่ซานิดได้ยังไงก่อนเฮ้ยเพื่อนกาลีตีป้อมเพื่อนฮัลโหลเพื่อนกาลีกาลีกาลีกระฟื้อแล้วไอ้คาวบอยมันมาไอ้คาวบอยมันมามานี่โอ้โหว้าวไปหนึ่ง step ว้าวไป step กดดาบแข็งหนีก่อนหนีวิ่งให้ไววิ่งให้ไวชาลอตวิ่งให้ไวมันเจอนักมวยสวนนักมวยไปช็อตหนึ่งโอ้โหมันมาเยอะไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้างมันจะมาไอ้ช้างมาสิมาสิมาสิขออนุญาตพุ่งขออนุญาตเสียบขออนุญาต passive ขออนุญาตพุ่งขออนุญาตโอ้โหแทงว่าวไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเด็กต้าบอกว่ามาช่วยแล้วเพื่อนปาดาบ slow ไปโอ้โหแต่ว่ามันติดติดไอ้ตัวกันซีซีทีมงานมันเริ่มเยอะทีมงานมันเยอะโอ้โหเสียดายนะถ้าต่อน่าจะได้ช้างนะแต่ว่าทีมงานมาแล้วช็อตนี้เก็บไปหนึ่งตัวสำหรับเด็กต้าซานิดไปจูบกับพื้นและเรียบร้อยพระเออไม่ใช่ลาวิวกำลังจะบอกพระ มาไปคุยกับลากมะม่วงอีกหนึ่งตัวสำหรับราวิวป้อมการแตกไปที่เรียบร้อย ทีมงานกำลังจะเอาบนและนักมวยมานักมวยเสยหน้าอะไรเสยหน้าไม่โดนและจับล็อกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโอเมนล็อกตายคาบ้านตัวเอง ช้างมากันป้อมสุดชีวิตจังหวะนี้ ยืนรอยืนรอและรอโอ้โหรอลาดสำเร็จครับผมช็อตนี้โอ้โหนักมวย นักมวยโดนไปอีกหนึ่งตัว นักมวยจบได้แล้วเพื่อนนั่นแหละ
และก็ตอนนี้เป็นชัยชนะของทีมเรานั่นเอง โอ้โหกว่าจะจบ นะภาวนาแทบตาย victory
เป็นยังไงล่ะเออ
เกมนี้เราเจอกับทาชิ offlane
นะขออนุญาตปา skill check พุ่มนะอ้าวอยู่เหรอจ้าพี่ตาชัย ว่ายังไงสิจ้ามาทั้งคู่มีความสามารถเก็บ stack แล้วก็จะได้ความสามารถจาก passive เหมือนกันนะโอ้โหแต่ว่าตาชัยมันแรงกว่าว่ะต้นเกมพี่ไม่สู้น้องต้นเกมพี่ไม่สู้อย่าให้พี่เวลสองพี่สู้หมดอย่าให้เวลสองอ้าวว้าวไปหนึ่ง step โดนป๊อปตีโอ้โหแต่ว่าเราเลือดเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหมมีแอคเหรอมีแอคเหรอได้ป้อมนะได้ป้อมนะมีรอดตัวไปนะตาชัยเดี๋ยวเจอกันขออนุญาตดูดเลือดก่อน
ในจังหวะนี้ผมลงมาเลนล่างเพราะเห็นว่าเพื่อนกำลังจะแย่นะโดนกันไป
เรียบร้อยนะสำหรับเลนล่างนะขออนุญาตเก็บ stack แล้วกันเพราะรู้ว่าจะต้องมี fight ใหญ่ปาใส่มังกรไปหนึ่งทีได้ passive มาแล้ว แล้วขอบคุณนาตยาที่ stun ให้แล้วเราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไป จังหวะนี้ครับเห็นเลนล่างไม่ดีนะต้องรีบกำลังเสริมไปช่วยนะอเวนเจอร์ มาแล้วเฮ้ยดากพญาวีรามันทำดาคอสเราโดน passive ไปและยังไงยังไงโดนไปดิตีไป passive shutdown ไปเออมาต่อไหมแล้วแฟดต่อไหมโอ้โหมันมี ulti ทำไมมี ulti บอกเลยได้เป็นนอนกับพื้นแน่นอนแฟด เฮ้ยตาชัยใจเย็นใจเย็นตาชัยเราค่อยคุยกันอย่าตีป้อมมันตีพังแล้วไงข้อหาที่ตีพังมันต้องแลกกับชีวิตเข้าใจปะข้อหาที่เองตีพังมันต้องแลกกับชีวิตอะไรแค่หลบข้างหลัง passive ก็ไปทำงานแล้วจะ ulti เหรอจะ ulti เหรอ ulti ก็ตายไปดิบอกแล้วอย่าตีป้อมตายไปซะ
ในนั้นผมได้เห็นแวนกำลังซอย creep
หน้าป้อมตัวเองและผมก็ขออนุญาตใช้ดาบเจ็ดแฉกได้ไหมตายไปดิช็อตนี้ไปคุยกับลากมะม่วงขออนุญาตรีกลับบ้านกันนะฮะโดนแวนสูบเลือดสูบเนื้อไปเกือบตุยฮะ
ในขณะที่ผมกำลัง enjoy กับป้อมนั้นผมได้เห็นคาวบอยดีสิคาวบอยตัวจริง
ไม่ใช่อีลาวิวเมื่อกี้ passive ละโดนไป เก็บ passive แล้วค่อยๆคุยกันวิ ดูซิมีตัวมาไหมเอ้ย
นางพญาวีรา
แกไม่รอดแน่ป้อมหน้าเขาให้
double kill อุ้ยเลือดเหลือน้อยต้องรีบกลับบ้านหาที่วาแป๊บอุ้ยแต่ว่าเสียดาย
คลิปโอ้ยโอ้โหไอหินมาอุ้ยกดแข็งไม่ทันแย่แล้วช็อตนี้พุ่งไปเอาเลือดเอามามามาพลังแฝงเด้งได้เลือดอยู่นิดนึงมาสิหินมาสิหินหินมาสิหินพี่หินมาพี่หินมา ulti อีกหนึ่งรอบพร้อม passive มา มาดีหนึ่งต่อสามใครกลัวล่ะเออแต่เข้ามาทีละตัวเหมือนเมื่อกี้นะถ้าเข้ามาสามตัวพร้อมกันนี่ไม่น่ารอดนะและจังหวะนี้ผมหิวแวนนี่ผมกดแข็งแล้วผมกดดาบใหม่มาคุยกันหน่อยไหมมาคุยกันหน่อยไหมโอ้เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
creep เลนล่างไม่มีคนมากันป้อมแตกฟรี
เอ้ยเดอะแฟต warp เหรอเฮ้ย warp อะไรตรงนั้นพี่ชายพุ่มก็มีเอาเอา warp ต่อหน้าเรา warp ต่อหน้าเรากด ulti เพื่อกันซีซียางยางมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนหมัดเหรอจะสู้ดาบฮะหมัดเหรอจะสู้ดาบดาบแทงเอาตุยแต่หมัดเอาแค่เจ็บ do you know แม่สาวจินตลากำลังแย่มาแล้วแม่สาวชาลอตมาพร้อม flick passive ตามด้วยกดดาบใหม่โอ้โหแต่ปาไม่โดนแต่ ulti วีล่ามันขัดไม่เป็นไรแต่เกือบตุยตุยไหมตุยไหมโอ้โหไม่ได้ทันขยับประสูตรมาใหม่แล้วสำหรับชาลอตตอนนี้กำลังแย่ที่เลนบนกำลังเสริมมาแล้วขออนุญาตพุ่งและ passive ไม่ใช่ passive ulti ไปก่อนแล้วตามด้วย passive แทงอีกทีเรียบร้อยแวนห้าวมากเหรอหิวกินข้าวห้าวกินกระเพรานะน้อง
ทันใดนั้นเมื่อผมเคลียร์ creep เลนบนเสร็จเห็นเลนกลางมันมาสามตัวนะ
เฮ้ยเดอะแฟตอ่ะเฮ้ยเดอะแฟตมานี่เหรอมานี่กด passive พร้อม ulti มันพุ่งพุ่งแล้วไง passive ทำงานอีกรอบและมาคุยกับรากมะม่วงไปคุยกับรากมะม่วงเอ้ยวีราจะหนีไปไหนอ่าโดน slow เหรอจ๊ะเออดี ulti รอบที่แล้วมีบทเรียน stun เหรอ stun เหรอ stun ก็ตายไปซะ
มาปิดเกมกันดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวผมเปิดให้
มาเพื่อนตามเพื่อนอุ้ยโดนผลักเฮ้ยจินตลาจินตลาโอ้โหจินตลากิ้งหน้าเกือบหลับเลยไหมล่ะเฮ้ยนาตยา stun สวยแล้วทำไมผมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหกดมั่วไปหมดครับโดนลัมเบอร์เตะโดน stun โดนซีซีโดนอะไรเนี่ยโอ้โหมูลาดวิ่งมูลาดวิ่งเดี๋ยวตันให้ไม่ใช่เดี๋ยวตันให้เดี๋ยว slow ให้ถอยไปเอ้ยจังหวะนี้ไม่มีใครตามผมไม่มีใครตามผมมันเนี่ยตามผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยตามผมแย่แล้วดูดเลือดจากเออดีมันยังน้อยมี passive กับในส่วนของ skill สองแล้วก็ในส่วนของพลังแฝงโอ้แต่หินมันตามผมไม่เลิกจังหวะนี้ผม flick หนีโอ้โหแวนมันตันแวนมันตันนะโหลทีมทีมทีมขออนุญาตขออนุญาตสวนด้านแหลขออนุญาตสวนและกันจังหวะนี้ผมผมอมตะเอออ่ะและเรียบร้อยจินตลาเลือดเต็มนั่นแหละอยู่ในพุ่มซุ่มรออะไร จังหวะนี้เพื่อนในทีมตายหมดแต่เราดัน creep มาให้แล้วไงเพื่อนเดี๋ยวไปจบเองเดี๋ยวไปจบเองเพื่อนเดี๋ยวไปจบโอ้โหแต่มันมาเยอะถอยก่อนถอยก่อน retreat retreat ทันทีช็อตนี้วิ่งให้ไวชาลอตวิ่งให้ไวไอหินมันตามโอ้โหแวนเตรียมดักจังหวะนี้ผมต้องสวนสักตัวแล้วจังหวะนี้ผมต้องสวนหนีก่อนหนีก่อนไอแวนมันไม่เห็นไอแวนมันไม่เห็นอืมไอหินมันตามมาครับไอหินมันตามมาไอแวนมันยังไม่เห็นไอแวนมันดันกลางอยู่
มาเคลียร์ creep กลางเป็นที่เรียบร้อยนำโดยรัมเบอร์
แล้วไงแหลมแหลมแหลมมากเหรอฮะวีล่าคิดว่าตัวเองหนามากโอ้โหชิบหายมันมาเยอะมันมาเยอะหนีก่อนหนีก่อนแทงเอา slow แล้วก็เพิ่ม speed movement ไม่มีคนอยู่ครับแทงไปหนึ่งรอบโอเคจบ fight ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไปไม่ทันไรทีมเราก็จะเตรียมจบเกมนะ ขออนุญาตเนียนป้อมบนแล้วกันนะฮะอุ้ยไอ้คาวบอยมันมาอุ้ยไอ้คาวบอยมันตันไอ้คาวบอยมันตันไอ้คาวบอยมาคุยกันหน่อยอุ้ยป้อมตีถ้าป้อมไม่ตีนะเองตายไปแล้วคาวบอยไอหินมันกันดีเหมือนกันนะเนี่ยคาวบอยเดินมายังไงนาตยาฉีดอยู่แล้วอ้าวไม่ทันไรจบเกม
และก็เป็นชัยชนะของชาลอตตี้และทีมงาน
ใครที่ชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเออแล้วก็อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อเนี่ยก็นะสนับสนุนได้นะครับผมคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับผม